การนวดแผนไทยแบบเชลยศักดิ์ 1. ไหว้เพื่อขอขมาผู้นวดและระลึกถึงครูบาอาจารย์ 2. ชีพจร ดูลมเบื้องสูงและลมเบื้องต่ำ
We are not alone. We going home.
3. ไขว้ปลายเท้าซ้าย ขวายืดเหยียดกล้ามเนื้อโดยการไขว้ปลายเท้าทั้งสองข้าง
No pain will last forever.
ซ้ายทับขวาและขวาทับซ้าย
Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. We are not alone.
4. ดันปลายเท้าทั้งสองข้างขึ้น
We going home. No pain will last forever.
5.
Let's
ดันปลายเท้าทั้ง สองข้างลง
look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit.
6. นวดคลึงหลังเท้าและดึงนิ้วเท้าจากหัวแม่มือเท้าไปจนถึง
We
นิ้วก้อย
are not alone.
ทำทีละข้าง
We going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. We are not alone.
7. หัวแม่มือกดนวดฝ่าเท้าสามแนวใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง
We going home.
กด
No pain will last forever.
ปลายฝ่าเท้าสามแนวถ่ายเทน้ำหนักซ้ายขวา
Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit.
1. ท่าเลขสี่กดยืดกล้ามเนื้อขาท่อนบนด้านใน
爱希望与爱
กดยืดค้างไว้
从未离开。阳光终将会驱散阴霾。别怕孤单，
2. ท่าเปิดประตูลม
家一直在。
3. ท่าผีเสื้อนวดขาท่อนบน เริ่มจากเหนือหัวเข่า ขาหนีบ ทำขึ้นลงสลับกัน 4. อุ้งมือนวดขาท่อนล่าง 5. ท่ายัน ส้นเท้ายันขาท่อนบนด้านใน
We are not alone. We going home. No pain will last forever. Let's look at the stars
6. สองมือโกยขา ท่อนบน
high in the sky.
ทำขึ้นลงกัน
Believe that there's no limit. We Are not alone. We going home. No pain will last forever. Let's look at the stars.
7 มือประสานสันมือบีบขาท่อนบน เริ่มจากเหนือหัวเข่าจนถึงโคนต้นขา
Are not alone. We going home.
8 ปลายนิ้วนวดน่อง กดนวดกล้ามเนื้อน่องเริ่มจากคอพับเข่าจนถึงเอ็นร้อยหวาย
High in the sky. Believe that there's
9 ท่าดันเข่าชิดอก มือขวาจับเข่า มือซ้ายกดหลังข้อเท้าลง โน้มตัวดันเข้าหาผู้นวดค้างไว้ 5 วินาที
No pain will last forever.
10 ท่าแขนศอกไขว้เข่ากดนวด เทน้ำหนักตัวกดดัน
High in the sky. Believe that there's no limit. 爱，希望与爱
11 ท่าดัดปลายเท้า
阳光终将会驱散阴霾，别怕孤单，家一直在。
12 ตั้งข้อศอกกดนวดฝ่าเท้า จากนั้นเปลี่ยนไปทำขาข้างขวาเช่นเดิม โดยการปรับไซส์มือและข้างให้สอดคล้องกัน 1 เปิดประตูลมแขน ผู้นวดใช้สันมือซ้ายกดบริเวณเส้นเลือดแดงของแขนประมาณ 15 วินาที 2 สันทอนวดกล้ามเนื้อแขนท่อนล่างถึงเหนือข้อมือ 3 หัวแม่มือนวดกล้ามเนื้อแขนท่อนบน
We are not alone. We going home. No pain will last forever.
4 หัวแม่มือคู่นวดแขนท่อนล่าง
High in the sky. Believe that there's no limit.
5 พับแขนสันมือนวดท้องแขน
We going home. No pain will last forever.
6 มือเดียวนวดทั่วแขน
Look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. We are not alone.
7 นวดหลังมือ นวดหลังมือ ร่องนิ้ว ดึงนิ้ว
No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky.
8 ตั้งศอกนวดมือ ตั้งศอกนวดคลายฝ่ามือ รีดนิ้วมือ ประสานมือหมุนข้อมือ ทำเข็ม ทวนเข็ม ผลักกด ประคองมือลงช้าๆ จากนั้นจัดให้ผู้นวดนอนตะแคงไปทางขวา มือวางบนลำตัว 9 สองมือบีบนวดทั่วแขน
Believe that there's no limit. 爱，希望与爱从未离开。
10 นวดเนื้อชิดกระดูกสันหลัง
阴霾，别怕孤单，家一直
11 12 หัวแม่มือนวดกล้ามเนื้อคอ จากนั้นเปลี่ยนไปนวดแขนขวาและหลังข้างขวาท่านอนตะแคง 1 สันมือทั้งสองข้างนวดฝ่าเท้า ใช้สันมือซ้ายขวากดโยกให้ทั่วฝ่าเท้า 2 ฝ่ามือกดโยกขา กดกล้ามเนื้อขาท่อนล่างขึ้นไปจนถึงท่อนบน กดโยกตัวถ่ายเทน้ำหนัก
No pain will last forever. Let's look at the stars high in the
3 พับขากดนวด พับขาขึ้นปลายเท้าซ้ายทับขวา สันมือซ้ายกดนวดกล้ามเนื้อ
Are not alone. We going home. No pain will last forever. Let's look at the stars.
4 พับขากดนวด พับขาขึ้นปลายเท้าขวาทับซ้าย สันมือซ้ายกดนวดกล้ามเนื้อ
Are not alone. We going home. No pain will last forever. Let's look at the stars.
5 ขัดขาพับเข้าซ้าย สันมือกดด้านหลัง
Believe that there's no limit. We are not alone. We going home. No pain will last forever.
6 ขัดขาพับเข้าขวา ฝ่ามือกดนวดขาขวาท่อนบนด้านหลัง
Believe that there's no limit. 爱，希望与爱从未离开。阳光终将会驱散阴霾。别怕孤
7 ผีเสื้อหลัง ทำมือรูปผีเสื้อ สันมือกดนวดกล้ามเนื้อชิดกระดูกสันหลัง 8 นิ้วหัวแม่มือคู่นวดหลัง กดนวดกล้ามเนื้อชิดกระดูกสันหลัง 9 นิ้วหัวแม่มือนวดคลายสะบักทีละข้าง นวดรอบสะบักฝั่งไกลตัวและใกล้ตัว
We are not alone. We going home.
10 นวดคลายกล้ามเนื้อคอตามแนวเส้นโค้งคอ
Forever. Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's
1 ปลายนิ้วทั้งสี่นวดคลายกล้ามเนื้อหลัง หงายมือปลายนิ้วทั้งสี่นวดคลายกล้ามเนื้อบ่าขึ้นมาพร้อมกัน 2 นิ้วหัวแม่มือนวดคลายกล้ามเนื้อบ่ากดโยกซ้ายขวา 3 นิ้วหัวแม่มือนวดเส้นโค้งคอซ้ายขวา นิ้วหัวแม่มือซ้ายหงายมือกดนวดกล้ามเนื้อขึ้น
That there's no limit. We are not alone. We going home. No pain will last.
4 ไขว้มือยืดกล้ามเนื้อคอซ้ายขวา
Look at
5 นวดหน้าผากและศีรษะทั้งหมด 7 ท่า
Believe that there's no limit.
6 ปลายนิ้วทั้งสี่นวดฐานกะโหลกศีรษะ
We going home. No pain will last forever. Let's look at the stars.
7 นวดขยุ้มทั่วศีรษะ
Believe that there's no limit. 爱，希望与爱从未离开。
1 สันมือโยกคลายกล้ามเนื้อบ่า กดโยกซ้ายขวา
驱散阴霾，别怕孤单，家一直在。
2 นิ้วหัวแม่มือคู่นวดกล้ามเนื้อบ่า 3 ท่าศอกนวด ผู้นวดนั่งท่าพรหมสี่หน้า ศอกข้างหนึ่งกดนวด มืออีกข้างจับล็อกบริเวณหัวไหล่ 4 นั่งพรหมสี่หน้า นวดแนวเส้นโค้งคอซ้ายขวา
We are not alone. We going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. We are not
5 กดจุดฐานกะโหลก 3 จุด ซ้าย ขวา และกลาง
No pain will last forever.
Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. We are not alone. We going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no
6. ท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อลำตัว ยืดกล้ามเนื้อลำตัว ไม่ควรใช้ท่านี้กับผู้สูงอายุ ผู้ที่มีประวัติเกี่ยวกับกระดูกสันหลัง หมอนรองกระดูก กล้ามเนื้อหลังบาดเจ็บ อักเสบ ทำข้างละ 1 ครั้ง
Look at the stars high in the sky. Believe that there's
7. สับทั่วหลัง เป็นการจบและไหว้เพื่อขอบคุณ
希望与爱从未离开。
ส่วนต่อไปจะเป็นท่ายืดเหยียดท่าต่างๆ หลังจากที่นวดเสร็จค่ะ
别怕孤单，家一直在。 We are not alone. We going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky. Believe that there's no limit. We are not alone. We going home. No pain will last forever. Let's look at the stars high in the sky.